สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงภาพรวมนะคะ แล้วก็ความหมายของดวงดาว ตั้งแต่วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเกิดอะไรขึ้นกับกลุ่มชาวราศีมีน หรือว่าชาวลัคนาราศีมีนนะคะ Princess ดาวพฤหัสบดีนะคะ จะมีการโคจรจากราศีกุมนะคะ เป็นภพเรือนวินาศนะของชาวราศีมีนนะคะ ไปทับลัคนาของชาวราศีมีนนะคะ ภพตนุนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับกลุ่มชาวราศีมีน หรือว่าชาวลัคนาราศีมีน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดาวพระพฤหัสบดีนะคะ มีการโคจรแล้วก็สถิตอยู่ที่ราศีกุม เป็นภพวินาศนะของชาวราศีมีน ภพวินาศนะนะหรือว่าภพวินาศหมายถึงความชิบหาย ความวิบัติ การถูกกักขังจองจำ ศัตรูลับๆ การทรยศ การหักหลัง ความอึดอัด ความสุรุ่ยสุร่าย เคราะห์กรรมบาป เคราะห์ ความหมายเมื่อดาวพฤหัสนะคะ มีการโคจรแล้วก็สถิตเนี่ยนะคะ ปกติแล้วนะ ดาวพฤหัสหมายถึงนะ เป็นดาวสุภเคราะห์ เป็นธาตุดินนะคะ ระยะเวลาในการสถิตแล้วก็โคจรในแต่ละปีเนี่ยนะคะ หนึ่งปีครึ่งนะ สิบสอง ราศีก็ สิบสอง ปีนะคะ ดาวพฤหัสบดีนะ เป็นดาวเจ้าเรือนเกษตร อยู่ในราศีธนู แล้วก็อยู่ในราศีมีนนะคะ ตามคัมภีร์เฉลิมไตรภพเนี่ย พระอิศวรได้ร่ายเวทให้พระฤาษี สิบเก้า ตน ตามกำลังทักษะเป็นธุลี แล้วก็ห่อด้วยผ้าสีแก้วไพฑูรย์นะ ประพรมน้ำอมฤต บังเกิดเป็นเทพทรงกวาง เป็นพาหนะ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวธาตุดินนะ แล้วก็เป็นดาวดินแข็ง แห้ง ดินกร้าน ไม่พังทลายลงง่ายๆ สภาวะก็เป็นนะคะ ความหนักแน่น หรือว่าความเข้มแข็งนะ หมายถึงในเรื่องของความยึดมั่น ความศรัทธา การใฝ่ในบุญกุศล คุณธรรม ความดี ความอุดมสมบูรณ์ และก็ความสำเร็จนะคะ ความถูกต้อง ความมีสติ ความอดทน ความอดกลั้น การช่วยเหลือ ความรู้วิชาการกฎหมาย ระเบียบแบบแผนจารีตประเพณี การพิพากษา การตัดสินคดีความต่างๆ หลักการต่างประเทศ ศาสนา โชคลาภ และการเจริญเติบโตงอกงามนะคะ ในด้านของการทำธุรกิจการงานในชีวิต กลุ่มนะคะ ที่เป็นบุคคลนะ ที่มีดาวพฤหัสบดีนะ อย่างเช่น นักบวช คนสอนศาสนา ผู้นำทางศาสนา ครูอาจารย์ พระ ผู้ทรงศีล นักวิชาการ ผู้พิพากษา อัยการ ทนายความ แพทย์ทั่วไป ผู้ที่มีความรู้ มีเหตุและผล เป็นนักวิเคราะห์ หมอดู โหราจารย์ ถ้าเป็นสถานที่นะคะ ก็จะเป็นสำนักสงฆ์ โรงพยาบาล ศูนย์รวมทางจิตใจวัด ศาลเจ้า ห้องสมุด มหาวิทยาลัย สถาบันการศึกษา ถ้าเป็นสิ่งของนะคะ ก็อย่างเช่นนะคะ พระพุทธรูป เทวรูป พระเครื่อง หนังสือสวดมนต์ หนังสือธรรมะ เครื่องมือแพทย์ หนังสือกฎหมาย พรบ เรียนตา ยารักษาโรค ถ้าในด้านจิตใจของมนุษย์นะคะ ก็จะเป็นบุคคลที่ชอบทำบุญ สร้างกุศลใจดี ใจอ่อน มีเมตตาซื่อสัตย์ใจกว้าง และก็รักความสงบ รักความยุติธรรม กตัญญูมีเหตุและผล มีศักดิ์ศรี มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ถ้าเป็นในเรื่องของสถานการณ์นะคะ จะเป็นเรื่องราวของความถูกต้องความรอบคอบ การไต่ตอง กฎหมาย การศึกษา การวิเคราะห์ ถ้าเป็นรูปร่างของบุคคลนั้นที่มีดาวพฤหัสนะคะ ก็เป็นบุคคลที่มีรูปร่างใหญ่ท้วมสมส่วน อวบเจ้าเนื้อ ผิวค่อนข้างขาวเหลืองนะคะ หน้าใหญ่ตัวหนา หน้าผากกว้าง แก้มใหญ่ผมบาง ถ้าดาวพฤหัสสถิตอยู่ที่ภพเรือนอริมรณะวินาศนะคะ ก็ให้ระวังในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะคะ โรคสมอง โรคหัวใจ โรคเลือด ระบบย่อยอาหาร โรคเบาหวาน โรคความดัน โรคอ้วน โรคตับนะคะ ดาวพฤหัสบดีนะคะ จากเดิมเนี่ยสถิตแล้วก็โคจรอยู่ที่ราศีกุมภพวินาศนะนะคะ เป็นภพเรือนที่สิบสองของชาวราศีมีน เป็นระยะเวลาหนึ่งปี แต่ว่าดาวพฤหัสบดีอยู่ภพเรือนเนี้ยนะคะ มีการนะคะเดินเสิร์ชมนพักนะ เดินหน้าถอยหลังตลอดเวลาเป็นจังหวะ moonwalk นะคะ ทำให้ดวงชะตาของชาวราศีมีน หรือว่าชาวลัคนาราศีมีนก็ดีหลายปะปนกันไปนะคะ เป็นช่วงๆ เป็นตอนๆ ดาวพฤหัสบดีนะคะ สถิตอยู่ในภพเรือนที่สิบสอง ภพเรือนวินาศนะของชาวราศีมีน ก็แปลความหมายได้ว่าดาวพฤหัสในภพเรือนนี้นะคะ หมายถึงในด้านของความพอใจ ความรักสันโดษนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จได้รับผลประโยชน์จากบุคคลอื่นนะคะ ที่เหมือนกับว่าบุคคลชาวราศีมีนอาจจะไม่ชอบเข้ากลุ่มวงสังคมของตัวเองนะคะ หรือว่านะคะ คนที่มีดาวพฤหัสสถิตอยู่ในภพเรือนวินาศนะนี่อาจจะมีอาการเจ็บป่วยนะคะ หรือว่าเข้าโรงพยาบาล แต่ก็จะได้รับผลประโยชน์จากศัตรูนะคะ ศัตรูที่ทำนะคะ ทำร้ายนะคะ เป็นศัตรูลับๆนะคะ แต่ทำอะไรชาวราศีมีนไม่ได้นะ ในเรื่องของเอ่อการขอความช่วยเหลือนะ ถ้ามีดาวพฤหัสบดีสถิตอยู่ที่ภพเรือนวินาศนะนะ ก็จะไม่ได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่นะ หรือว่าอาจจะมีโอกาสได้เดินทางห่างไกลจากบ้านเรือน บ้านเกิดเมืองนอนของตัวเอง หรือว่ามีคดีความโดนฟ้องร้องนะคะ ขึ้นศาลก็ระวังในเรื่องของหนี้สิน ลูกน้องบริวารนะ ถูกหักหลัง ถูกคดโกง ถ้าเป็นในเรื่องของความรักคนโสดก็อาจจะไม่มีคู่ครองคนรักนะคะ หรือว่าจะต้องครองโสดต่อไปเรื่อยๆ หรือว่ามีความรักก็เหมือนกับว่าพังทลาย หรือว่าเลิกลากันไป กลายเป็นคนนะคะ คนที่มีดาวพฤหัสนะ อยู่ภพเรือนวินาศนะนะคะ ก็อาจจะเป็นคนที่นะคะ ไม่มีศีลไม่มีธรรมนะคะ หรือว่าเป็นคนที่นะคะจิตใจค่อนข้างที่จะนะคะอาจจะมองโลกในแง่ร้ายด้วยนะคะ ไม่มีคุณธรรมนะคะ ในการแก้ดวงนะคะ หรือว่าแก้ดวงชะตาที่มีดาวพฤหัสบดีสถิตอยู่ที่ภพวินาศนะภพอรินะคะ แล้วก็ภพมรณะนะ ก็ ทำบุญนะคะ ในเรื่องของการบริจาคนะคะโภคทรัพย์นะคะ หรือว่าบริจาคทุนทรัพย์ เกี่ยวกับการศึกษาให้กับพระเณรนะคะ นักบวชให้กับนักเรียนโรงเรียน หรือว่าทำหนังสือสวดมนต์แจก หรือว่าบำรุงดูแลบิดามารดานะคะ ตั้งแต่วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวพฤหัสบดีนะจากภพเรือนนี้นะคะ สถิตอยู่ที่ภพเรือนวินาศนะของชาวราศีมีนนะคะ ไปสถิตอยู่ที่นะคะ ลัคนาราศีมีนทับนะคะลัคนาตัวตนของชาวราศีมีนนะคะ เป็นระยะเวลาหนึ่งปีขึ้นจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ หนึ่งปีนี้นะคะ ที่ดาวพฤหัสบดีสถิตอยู่ที่ลัคนาราศีมีนนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับกลุ่มชาวราศีมีนในการในด้านของการดำเนินชีวิตการดำรงชีวิต นะคะภพเรือนตนุนะคะ หรือว่าลัคนาหมายถึงตัวตนของเจ้าชะตา ราศีมีนนิสัยนะคะ ตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะ ดาวพฤหัสบดีสถิตอยู่ที่ราศีมีนภพเรือนที่หนึ่งของชาวราศีมีน ทับลัคนา นะหรือว่าการกลับมาของดาวพฤหัสบดีนะกลับมาอยู่ที่บ้านของตัวเองนะส่งผลในเรื่องของนะคะตำแหน่งที่เป็นเกษตรบดีนะคะ เป็นความหมายของดาวพฤหัสบดีนะอยู่ในราศีมีนก็จะหมายถึงในเรื่องของผู้นั้นจะมีปัญญาดี มีการเรียนรู้เร็ว มีผู้ให้การสนับสนุนอุปถัมภ์เป็นอย่างดี เป็นคนฉลาดมีความรู้ มีความสามารถที่จะแก้ไขปัญหาสถานการณ์เอาตัวรอดได้ บุคคลนั้นจะเป็นคนที่พูดเก่งพูดดี มีความรู้นะคะ หรือว่ามักจะพูดเรื่องราวเก่าๆ เรื่องโบราณนะคะ เป็นคนที่มีความรู้กว้างขวางที่สุด มีลูกหลานดี ชีวิตมีความสุขอายุยืน เป็นผู้คงแก่เรียนนะคะ แล้วก็ยังมีดาวจรนะคะ ดวงอื่นอย่างเช่นดาวศุกร์แล้วก็ดาวเกตนะคะ ร่วมด้วยนะคะ หากดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งเสื่อมนะคะ หรือว่าเล็งหรือว่ากุม ลัคนาเนี่ยนะคะ ในเรือนชะตาบุคคลนั้นก็อาจจะทำให้บุคคลนั้นน่ะมีนิสัยดีชั่วนะคะ ถ้ามีดาวบาปเคราะห์ดวงอื่นเนี่ยนะคะ ในเรือนชะตาของชาวราศีมีนนะ อาจจะทำให้บุคคลนั้นจะเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีนิสัยนะที่คล้ายๆกับดาวบาปเคราะห์ดวงนั้นนะก่อน แล้วค่อยจะมานะมีนิสัยเหมือนดาวพฤหัสบดีนะคะ อาจจะมีนิสัย อวดมั่งอวดมี เป็นคนไม่มีเหตุและผล แล้วก็นะคะ ถ้าแบบว่าเป็นนักบวชนักพรตนะคะ หรือว่าผู้ทรงศีลเนี่ยอาจจะทำผิดศีลได้นะคะ หากชะตาบุคคลท่านใดดาวพฤหัสนะคะให้คุณในดวงชะตาไม่มีดาวดาวบาปเคราะห์เลยนะคะในเรือนชะตาเนี่ยนะคะ หรือว่านะคะภพเรือนนี้ที่มีดาวพฤหัสจรอยู่นะคะดวงชะตาชีวิตของชาวราศีมีนหรือว่าบุคคลนั้นจะพ้นภัยจากอุปสรรคต่างๆมีการเจริญเติบโตนะในเรื่องของธุรกิจการงานมีความสำเร็จมีคุณธรรมนะแล้วก็เป็นคนที่มีความเมตตาปราณีมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความช่วยเหลือมีโชคลาภนะบริบูรณ์ไปด้วยโภคทรัพย์ชีวิตมีแต่ความสุขสงบราบรื่นนะคะแล้วก็มักจะเกิดลาภลอยนะคะโดยที่ไม่ได้คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อน ก็คลิปนี้นะคะเป็นแนวทางเป็นไกด์นำทางแล้วก็มาบอกถึงความหมายนะคะของดาวพฤหัสบดีนะคะที่เป็นดาวสุภเคราะห์นะที่มีอิทธิพลต่อดวงชะตานะคะแล้วก็ราศีต่างๆนะคะในด้านดีมากนะคะส่งผลเสียน้อยมากเลยนะคะในแต่ละเดือนชะตานะคะก็เป็นกำลังใจเป็นแนวทางเป็นไกด์นำทางให้ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ